สวัสดีครับ กลับมาเจอพวกเราอีกแล้วครับ ชาว MGANT ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดจริงๆเป็นวันคล้ายวันเกิดคือวันของเจ้าของ MGANT นะครับ ซึ่งคือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราครับ แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด แล้วเป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าครับ ซึ่งนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังจะเตรียมการนะครับขึ้นไปเซอร์ไพรส์ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตามกันขึ้นไปบนครับ มาเลยครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะเจ้านายนะครับนั่งอยู่ข้างบนครับ ทางขึ้นก็จะลึกลับนิดนึงนะฮะ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เขาร้อง Happy Birthday แล้วฮะ เราลองไวกว่านี้ฮะ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you อ่าครับอ่ะเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้หน่อยครับโอเค
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของพวกเรา MGANT ไปนานๆ เราจะทำงานกันลุยไปด้วยกันข้างหน้าครับพี่
พี่ปงอวยพรหน่อยฮะอวยพรหน่อยฮะ
พูดกับ สิ่งกับทุกๆคนก็คือเอาแรกก่อนคือขอบคุณทุกคนคือจริงๆแล้วตัวพี่เองเรื่องวันเกิดไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไร แต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนเห็นความสำคัญเนาะก็อยากจะบอกทุกคนว่า ผมยินดีเสมอที่พวกคุณมาอยู่ร่วมงานกับผม แล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า อยากให้ทุกคนอยู่กับผมไปนานๆ มีอะไรอย่างที่ผมเคยพูดเนาะว่า เราคือทีม มีอะไรที่ติดปัญหา เราจะร่วมกันแก้ไขเหมือนที่บอลพูดครับ เราจะก้าวไปข้างหน้า ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และถัดๆไปทุกๆปีเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมกันทุกๆคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมก็โอเคนะครับจบไปแล้วก็สับเซอร์ไพรส์นะครับของเจ้านายนะครับ เจ้าของ MGANT บางบอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีเวนต์หน้าเป็นยังไงครับ เจอกันครับ